<coughs> วัดพระธาตุดอยสุเทพเนี่ย หันหน้าวัดไปทางทิศตะวันตก ดังนั้น หน้าวัดสุเทพเนี่ย เมื่อลงจากภูเขาลงไปแล้วก็จะเป็นที่ราบลุ่ม กว้างใหญ่ไพศาลไปจนถึงจังหวัดลำพูน หันหน้าไปทางตะวันตกก็ไปทางแม่ฮ่องสอนพม่านั่นแหละ ส่วนด้านตะวันออกเป็นภูเขา ติดต่อกันไปไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นด้านตะวันออก ของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ก็จะเป็น ส่วนหนึ่งของลำพูน ลำปาง แพร่ นะขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ดั้งเดิม จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็นพื้นที่ของพวกลัวหรือละว้า ลัวหรือละว้า ซึ่งชนกลุ่มเนี่ยถูก พระเจ้าเมงรายขับไล่ขึ้นไปอยู่ทางเชียงตุง แล้วก็หนีขึ้นไปอยู่บนภูเขาทางแคว้นเชียงตุงกลายเป็นชนกลุ่มน้อยไป แต่ดั้งเดิมพวกลัวหรือละว้าเนี่ยครองแผ่นดินไทยไปจนถึงโน่นเนี่ยนะเมืองละโวนะนะละโวหรือลัวเนี่ยนะเป็นเมืองหลวงของพวกลัวพวกละว้ามาแต่ดั้งเดิม แผ่นดินไทยแต่ดั้งเดิมเนี่ย มันก็จะ มีชนสองสามกลุ่มด้วยกันที่อยู่มาแต่ดั้งเดิม ก็คือชนชาวสยาม สยามก็คือไทยดำ ซึ่งอาศัยอยู่ในที่ราบลุ่มของแผ่นดินนี้ ตั้งแต่ส่วนหนึ่งของอุตรดิตถ์สุโขทัยลงมา จนถึงพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมด ไปจนถึงปักใต้โน่นน่ะถึงนครศรีธรรมราชอะไรโน่นน่ะแถมแหลมมลายูโน่นน่ะ ซึ่งในยุคดั้งเดิมเนี่ยคนอินเดีย ยังไม่ได้อพยพมานะ ก็จะมี ชาวสยามแล้วก็ชนกลุ่มน้อยที่หัวหยิกหยองก็คือพวกเงาะป่า ที่อาศัยอยู่ในพื้นนี้แล้วก็ชนชาวเขมร หรือขอม เขมรทุกวันนี้ก็จะเป็นชนกลุ่มไหนก็ไม่รู้ ที่ เข้ามาแทนที่พวกขอมแต่ดั้งเดิมก็กลายเป็นผสมผสานกันไป ส่วนเชียงใหม่เนี่ย พระนางจามเทวี นะ ซึ่งเป็นลูกเจ้าเมืองละโวได้อพยพขึ้นมาอยู่ที่ลำพูน ที่เชียงใหม่ก็มีพวกลัวละว้าเนี่ย อาศัยอยู่มาก่อน เจ้าเมืองลัวะหรือขุนลัวะ ซึ่งอาศัยอยู่ บนภูเขา ที่เชียงใหม่อาจจะแถวดอยสุเทพอะไรแถวนี้ก็ได้ ก็ เมื่อนางจามเทวีมาอยู่ก็อยากจะมีความสวยงามขุนลัวะก็อยากจะได้เป็นภรรยา ก็ พยายามมาสู่ขอ แต่พระนางก็ไม่เอาด้วย ทีนี้ขุนล้วนนี่เขาเล่าว่า มีพลัง มาก สามารถพุ่งสะเน่าจากดอยสุเทพเนี่ยไปตกที่เมืองลำพูนได้ ก็แสดงสัญญานุภาพให้นางจามเทวีดูว่าเขามี พละกำลังมากมายขนาดไหน จะยึดเอาเมือง นางมัจจเทวีเนี่ยนะ ก็เอาได้โดยง่าย ก็เลยพุ่งสะเน่า ให้ดู พระนางจามเทวี ก็เลยแก้ไข ด้วยการ ส่ง เอาผ้าซับในประจำเดือนนี่นะ มาซักเสร็จแล้วก็ทำเป็นหมวก ส่งไปเป็นเครื่องบรรณาธิการให้ขุนลั่วสวม นะ <laughs> ตั้งแต่นั้นมา อำนาจกำลังภายในมนต์ขลังของขุนลั่วก็เสื่อม พุ่งสะเน่าไม่ถึงเมืองลำพูนเลย <laughs> ก็เลยไม่สามารถยึดเอาพระนางจามเทวีได้ก็ตรอมใจตายไปในที่สุดนะ นางจามเทวีก็เลยครองโสดอยู่เรื่อยมาเนี่ยเป็นนิทานพื้นบ้านของ คนลำพูนเขาเล่าลือกันมาจนเขียนเป็นตำนานนะไว้ในตำรับตำรา ทีนี้ พ่อขุนเมงราย ซึ่ง เป็นใหญ่อยู่ทางเชียงรายในยุคนั้นประมาณพ.ศ. 1800 กว่าๆนิดๆก็ได้พยายาม ใช้กองทัพของตัวเองเนี่ย ไปไล่ ยึดเอาแต่ละเมืองแต่ละเมืองเข้ามา เป็นประเทศเดียวกันว่างั้นเถอะนะจนมาถึง แถวเชียงใหม่นี่แถวลำพูนนี่ ซึ่งพระนางจามเทวี เสียไปแล้วก็มีแต่ลูกหลานสืบทอดกันมานะ จนถึงยุคนั้นนะเจ้าเมืองชื่ออะไรตอนนี้ลืมไปแล้วล่ะ ก็ประมาณพ.ศ. 1824 พระนางจามเทวีมีชีวิตอยู่ในช่วง 1,200 กว่านะ จนมาถึง 1,800 กว่า ลูกหลานพระนางเจมีจะเป็นรุ่นที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะ ได้ครอบครองอยู่แผ่นดินนี้เรื่อยมา จนถึงยุคที่พระเจ้าเมงรายเป็นใหญ่ขึ้นมา ก็ยกทัพมายึดเอาเมืองลำพูน ขับไล่เจ้าเมืองแต่ดั้งเดิมนะ หนีไป เขาเจ้าเมืองก็หนีไปทางดอยขุนตาลนะ ก็ไปสู้รบกัน แล้วก็เลยไปตายอยู่ตรงดอยขุนตาล เป็นเจ้าพ่อขุนตาลมาตั้งแต่นั้นจนถึงทุกวันนี้ เมืองลำพูนหริภุญชัยก็เลยตกเป็นของพระเจ้าเมงราย ตั้งแต่พ.ศ. 1825 แต่แรกเริ่มพระเจ้าเมงรายก็สร้างเมืองอยู่แถวสารภีนั่นแหละ แต่ว่าเวลาถึงฤดูฝน น้ำมันก็ท่วมทุกปีทุกปีก็เลยเอาไม่ไหวแล้ว อยู่ได้แค่ 2-3 ปีก็คิดหาเมืองใหม่ ก็เลยขึ้นมาสำรวจจนมาพบพระธาตุจนมาพบเนินเขาที่เป็นที่ตั้งของเมืองทุกวันนี้ เป็นเนินที่สวยงามนะ ก็เลยเริ่มตั้งเมืองมาตั้งแต่พ.ศ. 1834 ซึ่งตามตำนานเล่าว่ามีเจ้าเมืองพะเยา แล้วก็เจ้าเมืองสุโขทัย ซึ่งเป็นพระสหายกันมาร่วมคิดร่วมสร้างเมืองเชียงใหม่ด้วยกัน ว่าอย่างนั้นนะ เป็นตำนานที่เล่าลือกันมา จะจริงหรือเท็จเราก็ไม่รู้ ดังนั้นเมืองเชียงใหม่นี่ก็มีอายุมาตั้งแต่โน้นละ 1834 จนมาถึงสมัยพระเจ้ากรุงธนนะคือก่อนหน้านี้เชียงใหม่ตกเป็นเมืองขึ้นของพม่ามาตั้ง200 ปี 200 ปีก็นับมาตั้งแต่เนี่ยสมัยพระเจ้ากรุงธนถอยร่นไปเป็น200 ปี สมัยพระเจ้ากรุงธนก็จะมาสิ้นสุดตรงไหนตรง 1310 1325 จาก 1310 ถึง 1325 ซึ่งพระเจ้ากรุงธนก็ถูกยึดอำนาจไปใช่ไหมนั่นแหละคือยุคของพระเจ้ากรุงธนนับถอยร่นลงไป200 ปี คนเหนือได้ตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศพม่ามาตั้ง200 ปีคำว่าคนเหนือเนี่ยนับตั้งแต่ไหนตั้งแต่ส่วนหนึ่งของอุตรดิตถ์ที่เป็นภูเขาขึ้นมาส่วนหนึ่งของสุโขทัยที่เป็นภูเขาขึ้นมาส่วนหนึ่งของจังหวัดตากที่เป็นภูเขาขึ้นมา ล้วนแต่เป็นคนเมืองเหนือที่พูดภาษาเมืองเหนือทั้งสิ้น คนเมืองเหนือเรียกตัวเองว่าคนเมือง เรียกคนภาคกลางตั้งแต่ที่ราบลุ่มลงไปเรียกว่าคนไทย คนเหนือเรียกว่าไอ้ไทยตูดดำ ก็คือคนไทยจะเป็นคนผิวคล้ำ ผิวดำ คนเหนือจึงเรียกว่าไอ้ไทยตูดดำนะ แต่ดั้งเดิมไม่ถูกกันเลย คนเหนือคนไทยนี่ไม่ถูกกัน ก็เหยียดกันไปเหยียดกันมา ไอ้คนไทยที่ราบลุ่มก็เรียกคนเหนือว่าไอ้ลาว ไอ้ลาวข้าวเหนียว อะไรประมาณนั้นนะ มันก็เลยรวมไปถึงคนลาวที่อยู่ฝั่งประเทศลาวด้วยว่าเป็นเนื้อเดียวกัน เรียกไอ้ลาวหมดเลย มันมีลาวภาคเหนือกับลาวแม่น้ำโขงด้านโน้นนะ ซึ่งมีหลวงพระบางเป็นเมืองหลวงตอนนั้นนะ หลวงพระบางกับคนเหนือเนี่ยนะเป็นเนื้ออันเดียวกัน <coughs> แต่ดั้งเดิมเนี่ย สมัยนั้น พระเจ้าโพธิราชเป็นเจ้าเมืองล้านช้าง ก็คือเมืองหลวงพระบาง ท่านก็ไม่ได้ลูกหลานของพระเจ้าเม็งรายเนี่ยเป็นมเหสี ก็มีราชบุตรองค์หนึ่ง คือพระเจ้าชัยเชษฐา พระเจ้าชัยเชษฐานี่ต่อมาเมื่อทางเชียงใหม่หมดผู้ชายที่จะขึ้นครองเมือง เอาผู้หญิงขึ้นมาครองเมืองอยู่ระยะหนึ่ง ก็พอหมดยุคก็แสวงหา ก็ไม่มีใครอีก ก็เลยไปขอเอาพระเจ้าชัยเชษฐา ซึ่งเป็นลูกหลานของเชื้อเจ้าเชียงใหม่นะ จากหลวงพระบางมาเป็นเจ้าเมืองที่เชียงใหม่ พระเจ้าชัยเชษฐามาครองเมืองเชียงใหม่ได้แค่ 2-3 ปีเอง ทางล้านช้างหรือหลวงพระบางเนี่ยเกิดปัญหาใหญ่ พระเจ้าโพธิราชท่านสวรรคต ลูกหลานที่มีชีวิตอยู่ก็จะแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน แย่งสมบัติกัน ร้อนถึงพระเจ้าชัยเชษฐาก็เลยจำเป็นต้องกลับไปอยู่เมืองหลวงพระบาง หรือล้านช้าง เพื่อเป็นเจ้าเมือง ขาไปนี่ก็นำเอาพระพุทธรูปมีค่าไปเกือบ ไม่ใช่เกือบละ เอาไปทั้งหมดเลยนะ พระแก้วมรกต พระพุทธสิหิงค์ พระเจ้าล้านทอง พระแก้วขาว เอาไปหมดเลย บอกว่าขอยืมไปให้คนทางหลวงพระบางได้เคารพบูชาหน่อยนะ ไปแล้วก็หายเงียบเลยไม่ยอมเอามาคืนเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้มาครองเมืองเชียงใหม่ใช่ไหม คนเชียงใหม่ก็พยายามไปทวงถือคืนนะอยู่หลายครั้งก็ไม่สำเร็จนะในที่สุดก็ได้มาส่วนหนึ่ง ก็คือ พระพุทธสิหิงค์และพระแก้วขาวแต่จะเป็นของจริงหรือเปล่าเราไม่รู้ นะ เพราะว่าภายหลังพระพุทธสิหิงค์องค์จริงนะก็ไปอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์กรุงเทพเดี๋ยวนี้แหละ พระแก้วขาวก็ไปอยู่ที่สวนอัมพรเดี๋ยวนี้แหละ ส่วนที่มาอยู่กลับมาอยู่เมืองเหนือก็ล้วนแต่เป็นของที่สร้างขึ้นมาแทนทีหลังทั้งนั้นนะ ไม่ใช่ของจริง คนเหนือก็เลยได้ของปลอมมาครอบครอง พระแก้วขาวที่อยู่วัดเชียงมั่นทุกวันนี้ก็เป็นฝีมือลาวไม่ใช่ฝีมือแต่ดั้งเดิม ฝีมือแต่ดั้งเดิมคือพระแก้วนพรัตน์ ซึ่ง อยู่ที่ พระราชวังสวนอัมพรทุกวันนี้นะ ซึ่งพระเจ้าชัยเชษฐา ได้พาหนี จากเมืองหลวงพระบางขึ้นไปนะ ไปอยู่ที่วังจันทร์ต่อมาก็ถูก เขายึดอำนาจที่เวียงจันทร์ก็เลยหอบพระแก้วขาวหนีขึ้นไปเรื่อยๆนะจนเอาไปซ่อนไว้ในถ้ำ นะ เมื่อหนีไม่ ด้วยสมบัติไม่ไหวก็เอาพระแก้วไปซ่อนไว้ในถ้ำแห่งหนึ่ง แถวแคว้นจำปาสัก ส่วนพระองค์ท่านก็หนีขึ้นไปอยู่โน่นนะเมืองชัยเชษฐาทุกวันเนี่ยนะ เหนือสุดแหละ เหนือจากเขื่อนที่แตก เมื่อ30 ปีที่ผ่านมาที่น้ำท่วมเมืองลาวนั่นแหละน้ำท่วมแคว้นแถวนั้นแหละที่คนไทยไปช่วยกันนะ จนมาถึงรัชกาลที่3เนี่ยขมุ ซึ่งเป็นพรานป่า ไปเที่ยวล่าสัตว์ จึงไปพบพระแก้วขาวองค์นี้ก็เลยไม่รู้ว่า เป็นหุ่นคน แกะสลักอย่างสวยงาม ก็เลยเอามาไว้ที่บ้านนะ พวกเด็กๆเห็นก็เลยเอาเชือกผูก คล้ายๆเป็นของเล่นนะเอาไปลาก เล่น ตามพื้น ลานบ้าน จนหูด้านหนึ่งบิ่นไป มีพรานป่าคนหนึ่งของแคว้นจำปาสักไปเจอเขา ก็เลยเอาความนี้ไปเล่าให้เจ้าเมืองจำปาสักฟัง เจ้าเมืองจำปาสักสมัยรัชกาลที่3นะเป็นเมืองขึ้นของไทยแล้วตอนนั้น เจ้าเมืองจำปาสักได้สาวก็เลยแต่ง แต่งกองทัพแต่ง คน ไปอัญเชิญมาอย่างสมพระเกียรติแหละ เอามาไว้ที่เมืองจำปาสักนะ สร้างหอให้ ประดิษฐานอย่างดีเลย ก็อยู่ที่จำปาสักมามีคนเคารพกราบไหว้ทุกปี จนมาถึงปีหนึ่ง ขุนนางไทยสมัยรัชกาลที่3ไปพบเข้าก็เลยเอามาเล่าให้ กราบทูลให้รัชกาลที่3ฟัง ท่านก็เลยแต่งทัพ ไปอัญเชิญพระแก้วขาวเนี่ยกลับมาประดิษฐานที่กรุงเทพ จนถึงรัชกาลที่4พระเจ้าแผ่นดิน รัชกาลที่4จึงได้ซ่อมแซมพระกันที่บิ่นไปให้กลับดีและมีเครื่องทรงอย่างดีเหมือนพระแก้วมรกต นะ ก็ประดิษฐานไว้ที่สวนอัมพรมาจนถึงทุกวันนี้ พระแก้วขาวองค์จริง ก็เลยอยู่ที่สวนอัมพร ส่วนพระแก้วขาวซึ่งอยู่ที่วัดเชียงมั่น ทุกวันนี้สืบมานั่นน่ะเป็นฝีมือที่ลาวทำปลอมแปลงขึ้นโดยพระเจ้าชัยเชษฐา ส่วนพระแก้วมรกตก็อยู่ที่ลาวมาตลอดนะ จนมาถึง รัชกาล พระเจ้ากรุงธน ไป ยึดเอาลาวเป็นเมืองขึ้นแล้วก็ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตมา ต่อมารัชกาลที่1ขึ้นครองราชย์ก็ได้สร้างวัดพระแก้วมรกตขึ้นก็อัญเชิญ พระแก้วมรกตเข้าไปประดิษฐาน อยู่ที่วัดพระแก้วมาจนถึงทุกวันนี้ ลาวก็ คิดว่าพระแก้วมรกตเนี่ยเป็นของลาวว่างั้น <laughs> ก็เลยแข่งแย่งกันไปกันมา ความจริงแล้วพระแก้วมรกตเนี่ยแต่ดั้งเดิมนี่นะ มาจากโน่นนะ มาจากแคว้นยูนนาน นะ เป็นฝีมือของคนจีนสมัยโน่นนะพระนางบูเช็กเทียนเป็นกษัตริย์ของจีนนั่นนะ พระองค์มีความเลื่อมใสพุทธศาสนามาก ถ้ำตุนหวงซึ่งเต็มไปด้วย ฝีมือแกะสลักที่สวยงามพระพุทธรูปที่สวยงามก็สร้างยุคเดียวกันกับพระแก้วมรกตนั่นแหละ ก็ คงจะช่างที่แกะพระพุทธรูปที่ถ้ำตุนหวงนั่นแหละเป็นผู้ที่แกะพระแก้วมรกต โดยหยก ที่ใช้แกะก็เป็นหยกพม่าอย่างดีนะ จะแกะที่ไหนก็ไม่ทราบละ แต่ว่าที่12 ปันนา มีวัดพระแก้วอยู่นะแต่ดั้งเดิม จึงเชื่อว่าเป็นวัดแรกที่พระแก้วประดิษฐานอยู่ ต่อมาพระแก้วมรกตนี่ก็ได้ขยับขยายมาประดิษฐานไว้ที่เชียงตุง ดังนั้นที่เชียงตุงก็มีวัดพระแก้วอยู่เช่นกัน จากนั้นพระแก้วก็ได้เคลื่อนมาอยู่ที่เชียงราย และถูกปูนพอกไว้ แล้วก็เอาซุกซ่อนไว้ในเจดีย์ จนมาถึงรัชกาลสมัยพระเจ้ากือนา เจดีย์นี้ถูกฟ้าผ่า จึงพบพระพุทธรูปซ่อนอยู่ เมื่อเอามาตั้งไว้ ต่อมาก็เกิดกระเทาะกันขึ้น มองเห็นเนื้อในเป็นพระแก้ว เป็นแก้วมรกต จึงเอาปูนที่พอกออกทั้งหมด จึงพบว่าเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามมาก ทางเชียงใหม่ซึ่งเป็นเมืองหลวง พระเจ้ากือนาก็พยายามที่จะเอาพระแก้วมรกตไปประดิษฐานไว้ที่เชียงใหม่ ช้างที่เอาไปเนี่ยเมื่อมาถึงทางแยกระหว่างที่จะไปลำปางกับทางเชียงใหม่ ช้างไม่ยอมไปเชียงใหม่ พยายามจะเอาไปเชียงใหม่ ช้างก็ไม่ยอมจะไปลำปางท่าเดียว จนในที่สุดก็เลยต้องยินยอมให้ช้างพาไป จนถึงเมืองลำปาง ที่ลำปางจึงมีวัดขึ้นมาอีกวัดหนึ่งเป็นวัดพระแก้ว พระแก้วดอนเต้า <coughs> จนถึงพระเจ้าติโลกราชขึ้นของราช จึงมาอัญเชิญพระแก้วมรกตไปประดิษฐานไว้ที่ประเทศเชียงใหม่ โดยสร้างเจดีย์หลวงขึ้นนะ เจดีย์หลวงเนี่ยสร้างขึ้นเพื่ออุทิศถวายให้แก่พระเจ้ากือนา คือนะมันมีเรื่องเล่าว่า ในยุคนั้นอ่ะก็คนไทยกับพม่าเนี่ยก็ติดต่อทำมาค้าขายด้วยกันตลอด มีพ่อค้าชุดหนึ่งเดินทางไปค้าขายที่พม่า เสร็จแล้วก็ไปแวะพักค้างคืนที่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง กลางคืนก็มีเทวดาลงมาเข้าฝัน ว่ากูคือพระเจ้ากือนา กูมาเกิดเป็นลูกเทวดาอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้นะ กูสร้างพระธาตุดอยสุเทพ แต่กูก็มาเป็นได้แค่ลูกเทวดา พวกมึงกลับไปเมืองเชียงใหม่ ไปบอกลูกกูให้สร้างเจดีย์สูงใหญ่ไว้กลางเมือง แล้วอุทิศส่วนกุศลให้กูด้วย กูจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาที่สูงกว่านี้งั้น พวกพ่อค้าเหล่านั้นกลับมาถึงเมืองเชียงใหม่ก็มาเล่าให้เจ้าเมืองฟัง เจ้าเมืองจึงคิดสร้างเจดีย์ขึ้นมา แล้วมาเสร็จเอาในสมัยพระเจ้าติโลกราช ซึ่งเป็นหลานของพระเจ้ากือนาอีกทีหนึ่งนะ ไม่ อันนี้จำไม่ค่อยได้แม่นนะ ว่าเป็นลูกหรือเป็นหลานนะ แต่ว่าพระเจ้าติโลกราชเนี่ยสร้างเจดีย์หลวงแน่นอน แล้วเอาพระแก้วไปประดิษฐานไว้ที่เจดีย์หลวงนั้น ต่อมาพระแก้วมรกตเนี่ยถูกลูกเจ้าเมืองแถวพิษณุโลกอะนะ เมืองกำแพงเพชรทุกวันเนี่ย เจ้าชื่อเจ้าดิษอะไรแบบประเภทเนี้ยนะ บวชเป็นพระ เสร็จแล้วก็มาเที่ยวเมืองเชียงใหม่ ก็มารู้จักชอบพอกับลูกสาวพระเจ้าติโลกราช พระเจ้าติโลกราชไม่มีลูกชายนะ มีแต่ลูกสาวนะ ทั้งสองคนก็เลยมีปฏิพัทธ์ชอบใจซึ่งกันและกัน พระลูกสาวของพระเจ้าติโลกก็พาพระลูกชายเจ้าเมืองกำแพงเพชรไปเที่ยวดู ก็ไปพบเห็นพระแก้วมรกต ก็เลยชอบใจ ก็เลยวางแผน ขอเอาพระแก้วมรกตไปไว้ที่กำแพงเพชร เอาไปเคารพบูชา พระนางลูกสาวพระเจ้าติโลกราช คือตอนนั้นเนี่ยนะ พระเจ้าติโลกก็จากไปแล้วนะ ลูกสาวก็เลยวางแผนไปเอาท่อนซุงท่อนหนึ่งอะนะ มาตัดแล้วก็เจาะเป็นโพรงข้างใน แล้วก็ซ่อนพระแก้วมรกตไว้ข้างในนั้น แล้วก็บรรทุกช้างนะ ให้ลูกพระลูกชายเจ้าเมืองกำแพงเพชรเนี่ยนะ พาพระแก้วมรกตหนีจากเมืองเชียงใหม่ไปไว้ที่กำแพงเพชรตั้งหลายปี จนเจ้ามหาพรหมเจ้าเมืองเชียงรายไปพบเข้านะ เมื่อรู้ คือรู้ทีหลังว่าพระแก้วมรกตหาย เจ้ามหาพรหมเจ้าเมืองเชียงรายไปกำแพงเพชรไปพบเข้าก็เลยยกทัพไปนะ ไปขอพระแก้วมรกตกลับคืนมา เอามาไว้ที่เชียงรายเหมือนเดิม ต่อมาเจ้าเมืองเชียงรายก็ขอ เจ้าเมืองเชียงใหม่ สมัยนั้นจะเป็นเจ้ายอดอะไรนี่แหละนะ ก็ขอจากเจ้ามหาพรหมกลับไปไว้ที่เชียงใหม่เหมือนเดิม จนมาถึง พระเจ้าชัยเชษฐาเมืองหลวงพระบาง ขอยืมไปนั่นแหละยืมแล้วไม่ส่งกลับคืน คนลาวก็เลยคิดว่า พระแก้วมรกตเป็นของลาวมาแต่ดั้งเดิม จนถึงทุกวันนี้นะเป็นความเข้าใจผิดดังนั้นนะพระแก้วมรกตไม่ใช่ของใคร ในยุคไหนใครมีบุญคนนั้นก็ได้ไปครอบครอง เป็นของแผ่นดิน เหมือนทรัพย์สมบัติทั้งหลายแหล่ในโลกนี้ คนไหนมีบุญคนนั้นก็ได้ครอบครองมาก คนไหนวาสนาน้อยก็ได้ครอบครองน้อย หรือคนไหนที่ตั้งจิตไว้ อยากจะได้ครอบครองมากทำบุญมากก็ได้มาก บางคนมีบุญแต่ไม่ได้คิดจะครอบครองทรัพย์สมบัติอะไรนะแต่ใฝ่ในธรรมก็จะได้ทำเหมือนพระพุทธเจ้า ถึงแม้สามารถที่จะครองทรัพย์สมบัติได้เกิดแต่ก็ไม่เอาก็ทิ้งนะ ต้องการ พ้นจากโลก พ้นจากความทุกข์นะ ก็ลูกศิษย์ลูกหามากมายก่ายกองที่เกิดขึ้นมาถึงแม้จะเป็นลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ลูกเศรษฐี ก็ละทิ้งทรัพย์สมบัติทั้งหลายแหล่ออกบวชก็ไม่เอา ก็เพราะว่าเห็นธรรมดีกว่าทรัพย์สมบัติภายนอก เพราะทรัพย์สมบัติให้ความสุข แค่นิดเดียวแต่ให้ความทุกข์มากกว่า แต่ธรรมะของพระพุทธเจ้าคนไหนรู้ธรรมเห็นธรรมแล้วเนี่ยนะมันมีแต่ความสุข มันไม่มีความทุกข์ ทรัพย์สมบัติให้ความทุกข์นิดให้ความสุขนิดเดียวแต่เต็มไปด้วยความทุกข์ ต้องรักษาระวังแต่ธรรมะมีอยู่ในใจของแต่ละคนไม่ต้องรักษา ไม่ต้องหวงแหนมันมีในใจความสุขที่เกิดจากธรรมะนั้นนะก็คือ ความสงบ นัตถิสันติปรังสุขขังความสงบ เป็นสุขอย่างยิ่งนิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นิพพานและความสงบเป็นสิ่งเดียวกัน นั่นมันคืออะไรก็คือว่า เมื่อใจของเราเข้าใจความคิดจิตใจตัวเองดีแล้วมันก็ปลงปล่อยมันไม่เอาอะไร ก็ฝึกสติให้มั่น สติอยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจเข้าออก มันจะมีความรู้สึกแช่มชื่นนะ ไม่มีความคิดมาเจือปน มันจึงเป็นสุขที่สุด สุขอะไรก็เปรียบเทียบไม่ได้ใจมันว่าง มันแช่มชื่นมันเบิกบานตลอดเวลา นั่นแหละคือนิพพาน สุขที่พระอริยเจ้าใฝ่ฝัน และบรรลุถึง นะ เล่าเรื่องเชียงใหม่มาลงที่นิพพานนิพพานังปรมังสุขัง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้